ประกอบพิธีแล้วนะครับเดี๋ยว เรามาทำบุญร่วมกันนะครับสำหรับท่านที่ทำบุญวันนี้นะครับท่านก็จะมี
ทองเพียร ทำหน้าที่เบิก ผู้ที่จะถวายจตุปัจจัย
ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ท่านพันตำรวจเอกชูตระกูล
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา
สาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม
ลำดับต่อไปนั้นกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและคณะได้
สาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวะโนสุขัง ภาลังโส อัตถาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภตุเตภวตุสัพพมังคลัง
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ ภูมิจิตร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ประธานในพิธี
บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ พื้นที่รับผิดชอบด้วยกัน2ตำบล ตำบลคลองด่าน 10 เมษายน 2565 ซึ่ง สามารถบรรเทาความเดือดร้อนและลดค่าใช้จ่าย
ตำรวจ ต้องขอขอบพระคุณพระครูสังวรวิมลกิจเจ้าวาดวัดแจ่มราชสัทธาธรรมบัดนี้ได้เวลาอันสมควร กระผมขอเปิดอาคารสุพิพัฒน์อาคารที่พักอาศัยของสถานีตำรวจภูธรคลองด่านณ บัดนี้
ภะวะโต ปะโม ตติตุนากา ยานังนาทิวาทโนเอวังตวังวิชโย อิตยาสุจยมังคะเรอปะระจิตปันตังเกสีเสปะทวิปุอเลอภิเสเกสาภวุ นังอาคาปะโต ปะโม ตติ